สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ มาพบกับช่อง ที เท็น Channel นะครับ วันนี้มาใหม่นะครับลำนี้เลย สายการบินนี้นะครับ เป็นสายการบินของไทยเราเองนะครับ สายการบิน One Two Go นั่นเองนะครับ by Orient Thai นะครับ นี่เป็นเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดขีดสามร้อย นะครับ นี่เลยเราไปดูด้านล่างก่อนเลย ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ นี่เลยด้านนี้ก็จะมี registration อยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับล้อก็จะเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละสี่ล้อแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็น cargo door นะครับ cargo door เห็นส่วนห้อง cockpit นะครับ นี่ถ้าเราดูดีๆนะครับ บนห้อง cockpit ก็จะมี Emergency Escape Hatch อยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นี่ไอพ่นสีแดงนะครับ ไอพ่นสีแดงนี่ตรงนี้นะครับ เห็นความสวยงามไหมครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ สายการบิน One Two Go นะครับ สายการบินของคนไทยเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูนะครับ One Two Go by Orient Thai นะครับ ก็จะเห็นเขียนอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ที เท็น Channel ครับ สวัสดีครับ